รับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวใกล้ตัวในข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ โดยสถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 MHz
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันอังคารที่ 13 มกราคม 2569 หัวข้อข่าวมีดังนี้ ผู้ว่าปัตตานีให้การต้อนรับผู้บริหารเครือข่ายโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด 14 จังหวัดภาคใต้ ในการประชุมเชิงปฏิบัติการสานพลังขับเคลื่อนเครือข่ายโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด 14 จังหวัดภาคใต้สปดส.สร้างการรับรู้เสริมพลังเครือข่ายเด็กสตรีชายแดนใต้ รู้สิทธิ์รู้ทางช่วยเหลือ ป้องกันความรุนแรงในครอบครัว ประกันสังคมเพิ่มสิทธิประโยชน์มาตรา 40 กรณีเจ็บป่วย แพทย์สั่งหยุดงานรับ 200 บาท ตั้งแต่วันแรก ทุพพลภาพสูงสุด 3,000 บาทต่อเดือน คุ้มครองตลอดชีวิต เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรและขยายสิทธิชราภาพสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเผยแพร่ข่าวเลขที่ 28/2569 วันที่ 9 มกราคม 2569 สีบัตรออกเสียงประชามติ และข่าวขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ หากพบเบาะแสบุคคลหรือวัตถุต้องสงสัย ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว เมื่อวานนี้เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี นางพาติมอสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ให้การต้อนรับผู้บริหารเครือข่ายโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด 14 จังหวัดภาคใต้ในโอกาสที่เดินทางเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการสานพลังขับเคลื่อนเครือข่ายโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด 14 จังหวัดภาคใต้ มีคณะผู้บริหารและตัวแทนจากเครือข่ายโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด 14 จังหวัดเข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียง โดยการประชุมในครั้งนี้ได้มีการหารือและชี้แจงแนวทางปฏิบัติต่างๆในการจัดการศึกษาและกิจกรรมของเครือข่ายโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด 14 จังหวัดภาคใต้ ในโอกาสนี้นางพาติมอสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ได้กล่าวต้อนรับคณะผู้บริหารและตัวแทนจากเครือข่ายโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด 14 จังหวัดโดยขอให้ผู้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้มีความสุขกับบรรยากาศของความเป็นจังหวัดปัตตานีที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมและอาหาร และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีแรงกายแรงใจในการพัฒนา สร้างโอกาสให้กับลูกหลานภายใต้ความยั่งยืนในการจัดการของโรงเรียนอนุบาล การประชุมนี้ถือเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความร่วมมือและยกระดับมาตรฐานการจัดการศึกษาในพื้นที่ภาคใต้ให้มีความเข้มแข็งและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สำหรับการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการสานพลังขับเคลื่อนเครือข่ายโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด 14 จังหวัดภาคใต้ครั้งนี้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและความสามารถแข่งขันได้ในระดับภูมิภาคและระดับประเทศ ส่งเสริมการดำเนินงานของเครือข่ายให้เข้มแข็ง ผ่านกิจกรรมทางวิชาการ กีฬา และงานสืบสานวัฒนธรรม ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาครูให้มีความเชี่ยวชาญและสร้างความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเครือข่ายอีกด้วย ศูนย์ประสานงานด้านเด็กและสตรีในจังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพเด็กเยาวชนสตรีและกลุ่มเปราะบาง ให้รู้เท่าทันการป้องกันความรุนแรงในครอบครัวจังหวัดชายแดนภาคใต้ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 มกราคม 2569 ณ โรงแรมหันษา JB อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เพื่อเสริมสร้างความรู้และความตระหนักเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัว ผลกระทบต่อผู้หญิงเด็กและครอบครัว รวมทั้งสิทธิในการได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายและหลักศาสนา พัฒนาทักษะการป้องกันและการรับมืออย่างเหมาะสม ให้แก่ผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนผู้หญิง และหน่วยสนับสนุนในพื้นที่ รวมไปถึงการเรียนรู้ช่องทางการขอความช่วยเหลือ และขั้นตอนการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการคุ้มครองครอบครัว ระหว่างศูนย์ให้คำปรึกษาเสริมพลังสตรีหน่วยงานรัฐ ภาคประชาสังคมและองค์กรศาสนา เพื่อให้เกิดระบบช่วยเหลือที่เข้าถึงง่าย มีประสิทธิภาพ และยั่งยืนในชุมชนชายแดนใต้ ทั้งนี้กลุ่มเป้าหมายเป็นเครือข่ายศูนย์ประสานงานด้านเด็กและสตรีจำนวน 12 เครือข่าย และเจ้าหน้าที่กลไกปกป้องคุ้มครองเด็กที่รับผิดชอบแต่ละตำบลในคณะทำงานจำนวน 19 ตำบลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งสิ้น 80 คน สำนักงานประกันสังคมเดินหน้าเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 เพื่อยกระดับหลักประกันทางสังคม และคุณภาพชีวิตแรงงานอิสระ ครอบคลุมกรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพ สงเคราะห์บุตรและชราภาพ ในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยผู้ประกันตนที่แพทย์สั่งให้หยุดพักรักษาตัวตั้งแต่ 1 วันขึ้นไป จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้วันละ 200 บาท โดยทางเลือกที่ 1 และ 2 รับได้ไม่เกิน 30 วันต่อปี ส่วนทางเลือกที่ 3 รับได้ไม่เกิน 90 วันต่อปี นอกจากนี้กรณีไปพบแพทย์เป็นผู้ป่วยนอกจะได้รับเงินชดเชยครั้งละ 200 บาท ไม่เกิน 3 ครั้งต่อปีจากเดิมได้รับครั้งละ 50 บาทไม่เกิน 3 ครั้งต่อปี ขณะเดียวกันยังมีสิทธิ์รับเงินทดแทนการขาดรายได้ จากกรณีแพทย์สั่งให้หยุดพักรักษาตัวตั้งแต่ 3 วันขึ้นไป จากการติดเชื้อโควิด -19 ตามเงื่อนไขที่กำหนด ส่วนกรณีทุพพลภาพผู้ประกันตนจะได้รับเงินทดแทนรายเดือน โดยทางเลือกที่ 1 และ 2 ได้รับเดือนละ 1,000 ถึง 2,000 บาท และทางเลือกที่ 3 ได้รับเดือนละ 1,500 ถึง 3,000 บาท โดยคุ้มครองตลอดชีวิต สำหรับกรณีสงเคราะห์บุตรผู้ประกันตนจะได้รับเงินสงเคราะห์ 300 บาทต่อคนต่อเดือน คราวละไม่เกิน 2 คน โดยบุตรต้องมีอายุไม่เกิน 7 ปีบริบูรณ์ นอกจากนี้ ในกรณีชราภาพผู้ประกันตนสามารถระบุผู้มีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จชราภาพได้ หากผู้ประกันตนถึงแก่ความตายก่อนอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ เพื่อสร้างหลักประกันให้แก่ครอบครัวและทายาท สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเผยแพร่ข่าวเลขที่ 28/2569 วันที่ 9 มกราคม 2569 สีบัตรออกเสียงประชามติสีเหลืองที่ใช้ในการออกเสียงในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้จัดส่งเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติ เพื่อให้ความเห็นชอบการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไปถึงเจ้าบ้านทุกครัวเรือน เพื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติได้ศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอประชาสัมพันธ์บัตรออกเสียงประชามติที่ใช้ในการออกเสียงทำประชามติในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 8 น.ถึง 17 น.เป็นบัตรสีเหลือง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและติดตามข้อมูลข่าวสารการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง www.ect.go.th หรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหรือบริการสายด่วน 1444และข่าวสุดท้ายประจำวันนี้นะคะเป็นข่าวขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หากพบเบาะแสบุคคลหรือวัตถุต้องสงสัยขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หากพบเบาะแสบุคคลหรือวัตถุต้องสงสัยสามารถแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายตรงแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 หมายเลขโทรศัพท์ 061-173-2999 หรือเบอร์โทรสายด่วนกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า 1341 และหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงโดยข้อมูลของท่านจะถูกปิดเป็นความลับสูงสุดและแจ้งเตือนประชาชนการให้ความช่วยเหลือผู้กระทำความผิดเช่นซ่อนเร้นให้ที่พักพิงหรือจัดหาเสบียงอาหารถือมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 189 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ การที่ได้เลื่อนยศสูงขึ้นนี้ก็แสดงว่าแต่ละคนได้ประพฤติตัวดีปฏิบัติหน้าที่ชอบด้วยความรู้ความสามารถและความซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอดตั้งแต่รับราชการจึงมีความเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่ได้รับการเลื่อนยศมาเป็นลำดับจนถึงขั้นนายพลทุกครั้งที่มีการเลื่อนยศจะมีสัญญาบัตรเป็นเครื่องเตือนใจในการปฏิบัติหน้าที่ในทำนองว่าให้รักษาวินัยอย่างเคร่งครัดให้เว้นในสิ่งที่ควรเว้นให้ประพฤติในสิ่งที่ควรประพฤติให้เชื่อฟังผู้บังคับบัญชาและบังคับบัญชาโดยธรรมข้อนี้เชื่อว่าผู้ที่ได้รับสัญญาบัตรมาแล้วหลายครั้งย่อมเข้าใจเป็นอันดีและประพฤติปฏิบัติมาแล้วอย่างเคร่งครัดสม่ำเสมอจึงขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติต่อไปให้ดีให้ยิ่งเข้มแข็งหนักแน่นและให้ครบถ้วนทั้งตามที่ปรากฏในสัญญาบัตรและตามที่ได้ให้คำสัตย์ปฏิญาณไว้เพื่อให้บังเกิดผลเป็นความดีความเจริญแก่ตัวท่านเองและแก่ชาติบ้านเมืองยิ่งยิ่งขึ้นไปพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่นายทหารชั้นนายพลและนายตำรวจชั้นนายพลที่ได้รับพระราชทานยศเนื่องในโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต 11 สิงหาคม 2560 จบข่าวพรพิมลอุไรรัตน์อ่าน